สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะพาไปที่ตลาดห้องแซงนะคะ เป็นตลาดของบ้านของพ่อหนูเองนะคะ จะขายพวกกับข้าวตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ
อะไรเจนนี่
ลูกฮวก ฮวก
นี่เห็ดเพาะ ลูกใหญ่มาก
<laughs> แม่ค้ายังกินแกงเห็ดเผาะเออยังกินต้มเห็ดเผาะ
เออละลูจอย ลูจอย อันนี้อะไร
ลูกฮวก ลูกฮวก ลูกออส
ซื้อไปกินไหมผักเนี่ย ซื้อผัก
อันนี้ขายจังไดเนาะค่ะ
จานละสิบค่ะ
จานละสิบบาท จานละสิบบาท ใหญ่แฮง
อ่ะซื้อไป
นี่ค่ะ
อันนี้เอาไปไหม
ค่ะหนอค่ะ อันนี้หนอค่ะนะคะ อันนี้ผักผัก
ใบมะกอก
ผักยัง
ผักใบมะกอกมะกอกมะกอก
อ๋อ
มะกอกมะกอก ค่ะ ปลูกเองวะจ้ะ
เอาใส่ถุง
ใส่ถุงเลยค่ะ
อันนั้นก็เห็ดเพาะอีก
โอ้เห็ดเผาะ
เห็ดขม เคยกินเห็ดขมไหม
อร่อยมะฮุงก็
เห็ดผม
หน่วยหน่วยใหญ่กับหน่วยละสาวค้างมันเนาะ
อันนี้หมกอะไรเนี่ย ไก่ผัน
จ้ะ
อันนี้ผักอะไรเท่าไหร่นี่
อันนี้สี่สิบค่ะ
อ๋อสี่สิบ เห็ดเผาะอีกแล้วเจนนี่
ขายยังไงคะ
ขายกิโลละร้อยซาวจ้า
กิโลละร้อยซาว
เออเอานี้ไหม
เอาหนึ่งกิโล
ดูจะ
จ้า เอาไปต้มล้างแล้วต้มจ้ำแจ่วกินกับตำมะละกอ
กิโลละร้อยซาว
อ๋อล่างในต้มจำแจว
ยัง จ้า ราคาผักบุ้งได้นี่
เอาสองกิโลเลยเอาไปฝากไอ้แม็กพร้อม
น่าจะซักราคาผักบุ้ง
สองกิโลเลยค่ะ
จ้าจ้าแป๊บนึงค่ะเอาคนละถุงเนาะถุงละกิโลเนาะ
จ้า
หนูน้อย หนูน้อยกินเห็ดเผาะเป็นไหมลูก
หนูน้อยก็กินเห็ดเผาะเป็นค่ะ เอามาย่างกินเที่ยงแล้วก็ต้มใส่เกลือน้ำกับชูรสหน่อย เกลือใส่หน่อยชูรสด้วย อันเขาเจ้ามาส่งเขาเจ้าคนไปซื้อมาส่งจ้า
ลูกจอยลูกจอย
ยายยายเป็นสาวแล้วเนาะตอนแรกๆมาเห็นมันอยู่น้อยๆตอนยายเพชรอยู่น่ะ
อ๋อ
จ้า แม่ตัวหอมแล้วตอนนั้น ยายเพชรมาแนะนำอยู่อันนี้ล่ะนั่นนี่ลูกพ่อ
นี่เห็ดเผาะหนังป่ะคะ
จ้าเห็ดเพาะนางจ้า
ตลาดเปิดตีสามนะคะอู้
ตีสาม
มาเปิดเด้อแค่
ก็จะเก็บก็เก้าโมงสิบโมง
เก้าโมงสิบโมงเพิ่นก็เลิกแล้วเด้อ ตลาดเริ่มวายแล้ว
จ้า
อันนี้มาสายก็หมดเด้อ
จ้ามาสายก็หมด
ที่นี่เห็ดเพาะออกหลายนะคะ
แม่นแม่น ปีปีกายเฮ็ดละโงกยังไม่ทันไรมาเลยค่ะเฮ็ดละโงกนี่เขาขายสามร้อยค่ะต่อกิโล
ละโงกยังบ่ทันเห็นเด้
อันนี้มามาจากเสื้อไซหมูนบ่
โอ จ้าจ้า
เอาบ่ กูกินเป็นบ่
สิบบาท
กินเป็น
เพิ่นบอกว่าต้องลวกก่อนบอก
ใช่
ต้องลวกแล้วก็จะมาแกงบอก
ถุงอะไรค่ะ
สิบ
ถุงละสิบบาท
เอาไปลุงแม็กเบิร์ดให้กินเอาไป